อืม ดีขึ้นเนาะ
ได้ยังอ่ะ วันนี้เป็นไงคะอาจารย์นิติกิจขามาร่วมเปิดตัวหนังสือด้วย แล้วก็พี่บุ๋มก็มายืนยันอีกหนึ่งเสียงของคนที่ได้เปลี่ยนเบอร์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้รู้สึกไงบ้างคะ
อ๋อ ผมเริ่มไม่ถูก
เออ
รู้สึกยินดีนะครับที่วันนี้เปิดตัวหนังสือแล้วก็หนังสือเล่มนี้สำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตคนมนุษยชาติก็ว่าได้แล้วก็ได้พี่บุ๋มมาเป็นคนบอกว่าพลังในแล้วก็ยิ่งพิมพ์ออกไปมันก็ยิ่งมีคนอยากได้อีกเพราะข้อมูลมันเอาไปใช้ได้จริงนะครับพิมพ์ตอนนี้ก็ถึงครั้งที่4แล้ว แล้วก็ครั้งที่4เนี่ยจะมีความพิเศษเพิ่มเนื้อหาบางอย่างก็เป็นเรื่องของ พลังตัวเลขยันตัวเลขนะครับแล้วก็มีโปสเตอร์ที่เป็นยันตัวเลขสีทองด้วย อันนี้ของที่เอาไปใช้ได้จริงนะครับ
อืม อืม
คือแต่ละครั้งมันจะมีเนื้อหาที่แตกต่างกันถูกไหมคะ
เออ
หมายถึงว่าในการพิมพ์แต่ละครั้งเหรอ
ในหนังสือแต่ละครั้ง
ผมเป็นการพิมพ์ครั้งที่1ก็จะอัพความรู้มาเรื่อยๆจนครั้งที่4เนี่ยอัพขึ้นไปอีก
ค่ะ
นะครับจะมีอะไรที่หลายๆคนไม่เคยเห็นแล้วก็มีผลลัพธ์ของคนที่ เอาพลังตัวเลขไปใช้นะครับเขียนตัวเลขถ้าง่ายๆแล้วกันถ้ารู้ว่าเขียนตัวเลข4ตัวนี้ลงไปแล้วทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็เหมาะสำหรับยุคที่ตอนนี้เศรษฐกิจประเทศเนี่ยมีปัญหา
ค่ะ
เอาไปใช้ได้เลยแล้วทุกคนจะดีขึ้นครับถ้าได้อ่านหนังสือเล่มนี้
พี่บุ๋มนะคะอะไรทำไมถึงตัดสินใจถึงยอมเปลี่ยนเบอร์เลย
ค่ะ ก็โอ้โหตัดสินใจนานมากเพราะการเปลี่ยนเบอร์ของสำหรับบุ๋มเนี่ยที่วิ่งงานมานานมากเนี่ยนะคะแล้วคนส่วนใหญ่ก็จะรู้จักบุ๋มอยู่แล้วเนี่ยแล้วการเปลี่ยนเบอร์แต่ละครั้งมันคือเรื่องใหญ่ในชีวิตบุ๋มเลยนะเพราะว่ามันคือคนเก่าๆจะติดต่องานยังไงอะไรยังไงใช่ไหมคะแล้วเราเองไม่ได้รู้จักแต่คนในวงการบันเทิงเท่านั้นเรารู้จักคนในหลายแวดวงมากดังนั้นมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเราทีนี้แต่ฟังจากอาจารย์นิติกฤตย์แล้วเรารู้สึกว่าอาจารย์ไม่ใช่สายขายของอ่ะ อาจารย์ไม่ใช่สายขายของอาจารย์เป็นสายแบบ ให้ความรู้ตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่ได้แบบเอะอะมาบอกต้องซื้อเบอร์จากผมนะต้องอะไรจากผมนะแต่อยากให้คนอ่านเองศึกษาเองสามารถที่จะไม่ต้องมานั่งเสียเงินเสียทองอะไรมากมายได้เองด้วยแล้วเรารู้สึกว่าศาสตร์อย่างเงี้ยแหละคือมันเป็นสถิติไม่ได้เป็นเรื่องงมงายจนเกินไปที่แบบหลายคนอุ๊ยอะไรมันพิสูจน์ได้ยังไงหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของสถิติที่อาจารย์เองก็ศึกษามานานแล้วก็มาจากการที่เราหรือว่าจะลองสักครั้งหนึ่งเพราะว่าเอาเบอร์ให้เขาดูแล้วเขาพูดได้ตรงมากว่าสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นกับเราคืออะไรบ้าง เราก็เลยเปลี่ยนเบอร์แล้วหลังจากนั้นสักประมาณ 3-4 เดือนมันจะค่อยๆเห็นผลนะคะมันจะไม่ได้ว่าเห็นทันทีแต่มันจะค่อยๆปรับเปลี่ยนแล้วก็ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นไปในทางที่หมายเลขเขาจัดวางไว้ให้จนกระทั่งเรารู้สึกว่าเรามั่นใจแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยลองเปลี่ยนให้ลูกสาวด้วยดีกว่าให้กับน้องอันดามันด้วย ก็ได้ผลจริงๆก็จากเกรดเดิมก็กลายเป็น 3.92 อย่างที่ทุกคนเห็นกันค่ะ
ถือว่าในหนังสือคือไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวเลขเกี่ยวกับมือถือเท่านั้นหมายถึงว่าในหนังสือนี่ก็บอก ศาสตร์ของตัวเลขทุกแขนงเหมือนกันทุกอย่าง
มันจะมีทั้ง ATM นะครับเลข ATM เนี่ยเราเปลี่ยนแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นได้ เลขทะเบียนรถเกี่ยวกับอุบัติเหตุอุบัติเหตุจะได้ลดลง นะครับแล้วก็มีเพิ่มในเรื่องของยันตัวเลข แม้กระทั่งส่วนพิเศษที่เพิ่มมาเช่นการไป สวดมนต์ นะครับแล้วสวดมนต์พลิกชีวิตตัวเองผมมีข้อมูลพิเศษหลายอย่าง
ก็เป็นชุดตัวเลขที่ว่าอ่านเข้าใจง่าย
ง่ายเข้าถึงง่ายปฏิบัติได้ง่ายแล้วก็ได้เห็นผลจริง
อย่างที่อาจารย์บอกว่าแค่ให้ไปอ่านหนังสือเขาก็สามารถเปลี่ยนเบอร์เองได้เลยเหรอครับ
เปลี่ยนทุกคนเปลี่ยนเองได้หมดนะครับแต่เปลี่ยนได้เก่งไม่เก่งเนี่ยมันใช้การสั่งสมแต่แน่นอนว่าพ้นจากตัวเลขเสียไปสู่เลขดีแน่นอน
ค่ะสุดท้ายอยากให้ฝากหน่อยแล้วกันนะคะ
ฝากหนังสือเลยค่ะ
ครับ หนังสือเล่มนี้นะครับทุ่มเทชีวิตสะสมความรู้แล้วมั่นใจเพราะว่ามันเกิดผลแล้วนำมาบอกเล่าผ่านหนังสืออยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้สัมผัสแล้วนำความรู้ไปพลิกชีวิตตัวเองแล้วประเทศไทยโลกนี้จะดีขึ้นครับผม
ขอพี่บุ๋มอีกหนึ่งเสียงแล้วกันนะคะ
ค่ะก็อยากให้ลองศึกษากันก่อนค่ะนะคะอย่าเพิ่งเชื่อโดยทันทีเพราะอาจารย์ยืนยันอยู่ตรงนี้ว่าอยากให้อ่านอยากให้เรียนอยากให้ศึกษากันก่อนจากนั้นจะเชื่อหรือไม่เชื่อคุณต้องพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองค่ะ
ยินดีนะครับ
อินเสิร์ตครับ
ไปนะครับถ่ายรูปก่อนครับขออนุญาตครับผม ที่ผมจางครับขออนุญาตนะครับ ครับผม1 2 3ครับ ขอบคุณครับ